To live her because she just wake up.
เฮ้ย PaoPei
ไม่เป็นอะไรค่ะ PaoPao เพิ่งตื่นค่ะ
ไม่เอาครับ
ใช่ไหมคะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เดี๋ยวไว้ อ้าว คนนี้อีกคนหนึ่งแล้วค่ะ แล้วเมื่อกี้นางแย่งไอ้นี่กันค่ะ แย่งปากกากันค่ะ นางแย่งปากกากัน เรียกป้าหมายลงมาฉีดไอ้นั่นดิ ฉีด
เมื่อกี้ปากกาหน้าน้องกับตัว
เหรอคะปากกาเลอะหน้าน้องก็ตัวโอเค
เก่งเก่งวาดวาด
เราจะมาเริ่มคำถามกันนะคะคราวที่แล้วเป็นที่ฮือฮามากใน story นะคะ
เป้ไม่ได้นี่มันเลอะ มันเลอะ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 
บ้านนี้ก็จะเสียงดังอย่างนี้นะคะ
不行不行不行
She wanna play.
มันเลอะมันเลอะ เลอะมัน เลอะหน้าด้วย
B, can you say hello in Chinese and
ฮัลโหล 大家好ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ no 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 เลอะหน้าไปหมดแล้ว不可以不可以 sorry 不可以不行不行脏脏脏脏了不要哭不要哭脏脏啦哎呀你看这宝贝宝贝你好
อ่ะปล่อยปล่อยเดินเดิน อยากได้คืนเอาไปเอาปากกาอื่นสิลูก
มามีมาหาแม่
อะไรคะ โอ้โอ้เศร้าเศร้า โอ้ไม่ต้องเศร้านะ วุ่นวายมาก บ้านนี้เป็นแบบนี้ทุกวัน และช่วงนี้เป็นช่วงบ่าย ก็จะเป็นช่วงที่แบบ คือฮามาก โอเค เรามาเริ่มคำถามกันเลย
哎呦喂。